เฮ้ยพี่บอลพี่บอลพี่บอล พี่บอลไม่ได้ยินไงเนี่ย
อุ้ย กูผิดอะไรเนี่ย
ผมแค่สงสัยว่าถ้าเรากางเต็นท์ที่เนี่ยแล้วเจอหมีขึ้นมาเนี่ยเราจะทำยังไง
กางเต็นท์ที่นี่ ไอ้เลอะเทอะมึงรั่วปะเนี่ยไอ้เจอหมีจะไม่รู้แต่ในกระเป๋ากูมีเป้สองใบจบไหม
<laughs> เอามาทำเหี้ยสองใบ
อ้าวต้องรอบคอบเว้ย กูไม่ตลกกับมึงนะถ้าเจอหมีจริงๆไม่ยากไอ้ก็ไล่มันไปสิวะไปชิวไป ไป
แล้วถ้าเกิดไล่แล้วมันไม่ไปอ่ะ
บอกให้ไปไงยังอีกไปไปมองหน้าไปเนี่ยไปเร็วจัง
ไอบอลเหมือนมึงไม่ได้ไล่หมีมึงไล่กูแล้วแหละอันเนี้ย
หยอกเล่นพี่หยอกเล่น
โห
แต่ว่ากูมีเป้สองใบนะเว้ยที่พี่เคยได้ยินมานะถ้าเจอหมีต้องแกล้งตาย
ถ้าจะแกล้งตายเนี่ยต้องแกล้งตายอย่างน้อยยี่สิบนาทีนะพี่ ไม่ต้องเลย
เฮ้ย
ไม่เรื่องเลยนึกว่าเตรียมตัวให้พร้อม
ไหนความพอของมึงไงแจ็คเอาดิเอา
รู้จักสเปรย์ไล่หมีไหม
มึงคุยกับใครอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
โอ้ยทุย แหมนึกว่าจะดีกว่ากูพอๆกันเลยวะ
นี่พี่แต่ฉันอะเตรียมตัวมาดีกว่าพี่อีกฉันมีอีกวิธีหนึ่งเว้ย ใส่ว่าสิบอทิมแกนใส่ว่าสิมีกันและกัน
นี่มึงจะบ้าหรือไงไอ้แจ็คฮะ
โอ้โหก็ผมเคยได้ยินมาเขาบอกว่าถ้าเจอหมีอ่ะให้ร้องเพลงเสียงดังแล้วหมีมันจะกลัว
เป็นไงแล้วมันกลัวไหมเอ็งอย่าคิดนะเว้ยว่าเอ็งอ่านตำราเดินป่ามาคนเดียวอะข้าก็อ่านมาเว้ยเขาบอกว่าให้ต่อยเข้าไปที่ตาเว้ย
บอกให้ไปต่อยตาหมีดันไปต่อยตาตัวเอง ตกลงเราจะทำยังไงดีเนี่ยถ้าเราเจอหมีขึ้นมาเนี่ยจะทำยังไง
โอ้ยพอพอไอ้แจ็คไม่มีหรอกไปไปหาอะไรกินนู่น โอ้ย